สวัสดีนะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทางเพจน้องฝ้ายน้องทองเงิน เอฟ ซี นะคะดูวินาทีพี่ฝ้ายจะได้ชิมสับปะรด <laughs> ก็วันนี้นะคะเราได้สั่งสับปะรดนะคะ มาให้น้องฝ้ายเนาะนะคะคุณแม่ เอฟ ซี ก็ขอบคุณนะคะ เอฟ ซี จากทางเพจ พังน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรักนะคะคือเพจของคุณป้านะคะ ที่มีคุณแม่คุณพ่อนะคุณพ่อ เอฟ ซี นะคะ เอ็นดูพี่ฝ้ายเนาะ คุณพ่อวัดนะคะ ช่วยเหลือนะคะในเรื่องของต้นสับปะรดเนื่องจากว่าเดือนนี้เราฉุกเฉินจริงๆนะคะเพราะว่าเราต้องอไปเฝ้าคุณยายที่ป่วยนะคะนอน ออยู่ที่โรงพยาบาลนะคะเป็นอาทิตย์แล้วเนาะแม่ควานก็เพิ่งกลับมานะคะแล้วให้คุณลุงนะคะ ไป เปลี่ยนเวรยามกันนะคะเปลี่ยนเปลี่ยนกันเฝ้านะคะก็มาพักผ่อนบ้างนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะทาง เพจนะคะพังน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรักเนาะที่มีคุณพ่อ เอฟ ซี เข้ามาช่วยเหลือต้นสับปะรดให้น้องฝ้ายได้ทาน แล้วก็วันนี้นะคะก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณแม่ปุ้มเนาะที่ท่านเอ็นดูพี่ฝ้ายเดี๋ยวสักพักนะคะเราจะป้อนกล้วยพี่ฝ้ายตอนพาอาบน้ำนะเดี๋ยววันนี้แม่ควานจะเป็นควานน้องฝ้ายเองเนาะนะคะจะพาน้องฝ้ายอาบน้ำแล้วก็ป้อนกล้วยที่คุณแม่ปุ้มท่านออเดอร์เข้ามานะคะ ห้าร้อยคะแนนนะคะก็คงจะป้อนตอนอาบน้ำเพราะว่าช้างไม่ได้ ออกไปอยู่ป่าหลายวันเพราะว่าติดภาระกันนะคะทั้งคุณลุงเนาะ แล้วก็แม่ควานก็ไม่ได้อยู่บ้านด้วยนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณมากๆเมื่อวานนะคะเมื่อวาน เมื่อวานก่อนนี่แหละเนาะนะคะมีคุณพี่นพพัฒน์นะคะท่านป้อนกล้วยเข้ามาสองหวีต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะตอนนั้นแม่ควานอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วมี คุณพี่ เอฟ ซี นะคะท่านก็ มีความประสงค์ที่จะป้อนช้างนะคะช้างของเราไม่ค่อยจะได้ไลฟ์สดกันนะคะจะมีคุณป้านะคะที่คอยไลฟ์แต่ก็ไลฟ์ไม่เยอะนะคะให้ช้างได้ทานเนาะเดี๋ยวเราจะให้ พี่ฝ้ายได้ชิมก่อนเลยนะคะ ว่าสิบ่ได้บักนัดแล้วว่าฝนตก เอาได้บ่ว่า เดี๋ยวเราเอาไปให้ เราหุ้นกันนะคะกับ ผู้ใดเอานำ วีโก้ อ๋อซีดอวีโก้ จ้าสวยก่อนเร็วให้ หลายเดือนแล้วนะคะพี่ฝ้ายไม่เคยได้ทานสับปะรดเลยนะคะนี่เป็นเดือนแรกในรอบหลายเดือนมากนะคะห้าหกเดือนนะคะ เกือบจะ โอ้หลายเดือนนะคะบอกไม่ถูกเลยไม่ได้กินสับปะรดดูนะคะ โอ้ยขอใหญ่เลยขอใหญ่เลยเดี๋ยวให้ชิม นี่นะคะ ช้างไม่เคยได้กินสับปะรดนะคะ กินแต่หญ้าเนเปียนะคะ ก็เป็น ในรอบหลายเดือน เพราะว่าเราไม่ไม่ค่อยได้สั่งนะคะ ก็หุ้นกันนะคะ กับช้างอีกบ้านหนึ่งเนาะก็ สับปะรดหนึ่งรถกระบะนะคะ สามพันแปดร้อย คะแนนเนาะนะคะ ก็เราก็ไม่ค่อยจะได้ไลฟ์นะคะไลฟ์สดแต่ละครั้งก็ ต้องนำไปจ่ายค่ากล้วย เติมน้ำมันรถตัดหญ้าช้างนะคะ ก็ไม่ค่อยได้สั่ง นี่พี่ฝ้ายได้ชิมนะคะ ในรอบหลายเดือนเลยนะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะ ทาง คุณพ่อวัดเนาะทางเพจบ้านพังน้องฝ้ายนะคะ บ้านใจอุ่นรักเนาะพังน้องฝ้ายบ้านใจอุ่นรัก ท่านใดที่อยากเข้ามาป้อนน้องฝ้ายสามารถเข้าไปติดตามเพจ ของคุณลุงคุณป้าได้เลยนะคะ เพราะว่า แม่ควานอาอาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปหรือไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าแม่ควาน ก็ทั้งดูแลคนแก่ด้วยนะคะ ทั้งหลายๆอย่างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะลาออกจากงานประจำของตนเองนะคะ เพราะว่า เราต้องสละงานนะคะ เพื่อที่จะ มาดูแลคุณยายนะคะ ที่อายุเยอะแล้วเนาะแล้วก็ต้องไปช่วยทางพ่อควานด้วยไม่รู้จะได้ไปหรือเปล่านะ หรือว่าพ่อควานจะต้อง จ้างควานดูแลช้างทางนู้นแล้วมา ช่วยเราทางนี้ก่อนหรือเปล่าก็ต้องรอดูสถานการณ์อาอาการของคุณยายเนาะว่าจะเป็นอย่างไรนะคะ แม่ควานก็อาจจะได้มาช่วยดูแลช้างได้เต็มที่มากขึ้น แล้วก็ดูแลคุณยายได้มากขึ้นนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือนสุดท้ายของการทำงานนะคะ การเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะคะ แม่ควานลาออกแล้วนะคะ ทุกท่านเนาะนะคะ แล้วก็อสมนะคะ แม่ควานก็ต้อง ออกนะคะ รอดูอย่างไรนะคะ ถ้าไม่ได้ไปพัทยาก็คงจะอยู่ดูแลคุณยายที่นี่ แล้วก็อาจจะมีเวลาช่วยดูแลช้างเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่าด้วยภาระหน้าที่งานของเราอาจจะทำให้เราดูแลครอบครัวไม่ได้ไม่เต็มที่เนาะ ทั้งคุณยายนะคะ ทั้งช้างด้วย ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันและกันนะคะ แม่ควานก็สละทุกอย่างนะคะ เพราะว่ารักช้างนะคะ อยากจะ ดูแลช้างให้ดีที่สุดก็ขอบพระคุณนะคะ คุณพ่อวัดมากๆเลยนะ แล้วก็วันนี้ขอบพระคุณคุณแม่ปุ้ม เดี๋ยวสักพักจะทำกล้วยป้อน ให้ชมนะคะ อาจจะนำกล้วยมาป้อนนะคะ แล้วก็ทำคลิปให้ชมนะคะ ออเดอร์ของคุณแม่ปุ้มวันนี้ขอบพระคุณมากๆ ถ้าไม่มีออเดอร์เข้ามาแบบนี้นะคะ ก็ช้างก็อาจจะไม่ได้ทานแบบ หลายๆหวีพร้อมกันนะคะ ก็ขอบพระคุณมาก อู้ดูกินชอบมากเลยนะคะ กินเกลี้ยงเลยนะคะ ทุกคน ไม่เคยได้กินสับปะรด นานมากแล้วนะคะ ในรอบหลายเดือนวันนี้ก็จะได้ทานนะ ก็ขอบพระคุณมากๆ เดี๋ยวเราอาจจะไลฟ์สดนะคะ เพิ่มเติมนะคะ ออเดอร์ที่เหลือมันมีอยู่ สิบสามหวีนะ ยังไงก็ฝากเข้ามาอุดหนุนป้อนพี่ฝ้ายกันเยอะๆนะคะ หน้าไลฟ์ได้เนาะนะ ก็คงจะช่วยกันไลฟ์ เพราะว่าถ้าน้องแม่ควานอยู่บ้านก็จะได้ช่วยคุณป้าไลฟ์เนาะ ก็จะได้ช่วยพี่ฝ้ายได้กินกล้วยเนาะ ก็ฝากเอ็นดูพี่ฝ้ายด้วยนะคะ วันนี้ขอบพระคุณต้นสับปะรดนะคะ จากคุณพ่อวัดมากๆเลยมาส่งแล้วนะคะ ช้างได้ทานก็ขอบพระคุณท่านอย่างมากเลยนะคะ ขอบพระคุณจากหัวใจที่มาช่วยเหลือ ในยามยากลำบากแบบนี้ทำให้เรามีคะแนนซื้อสับปะรดให้ช้างทานนะคะเราไปธุระอย่างน้อยช้างอยู่บ้านก็มีสับปะรดทานฝนตกนะคะก็ยังมีสับปะรดให้ช้างทานเมื่อเช้าฝนตกนะคะตัดหญ้ามารถกระบะหนึ่งกินจะหมดแล้วนะคะ <laughs> เพราะว่าพี่ฝ้ายไม่ได้ไปป่านะตอนเช้าฝนตกหนักเลยนะก็ขอบพระคุณท่านอีกครั้งขอให้ท่านมีความสุขนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะทุกท่านที่มาช่วยเหลือดูแลน้องฝ้ายกับเรานะคะก็ขอให้ท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะคะในทุกๆวันเนาะมีแต่รอยยิ้มนะคะมีแต่ความสุขนะคะสุขภาพแข็งแรงกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ